สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำในเรื่องของการกด ยอมรับหรือว่าอนุญาตผู้เข้าร่วมประชุมโดยอัตโนมัตินะครับ ใน Google Meet ปกติแล้วเวลาเราเปิดประชุมนะครับ หรือว่าเปิดการเรียนการสอนออนไลน์ เราจะต้องกดยอมรับเพื่อให้นักเรียนสามารถเข้าห้องเราได้ก่อน แต่ว่าในตัวของ Google Chrome ได้มีโปรแกรมเสริมนะครับหรือว่าปลั๊กอินเพิ่มเติม ในส่วนที่จะสามารถให้เรากดยอมรับได้อัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องกดเองนะครับ ตัว Google Chrome จะกดให้เราเลยนะครับ โดยเราที่ไม่ โดยเราจะไม่ต้องไปกังวลนะครับ ในเรื่องของการ ไปคอยกดยอมรับเพื่อให้นักเรียนเข้าห้องมานะครับ เดี๋ยววิธีการมีดังต่อไปนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยๆทำไปพร้อมกัน ปกติแล้วนะครับ ถ้าเรา ไม่ได้ใช้ตัวปลั๊กอินเพิ่มเติมนะครับ มันจะขึ้นมาประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ เราจะต้องคอยกดยอมรับอยู่ตลอดเวลานะครับ คอยกดยอมรับอยู่ตลอดเวลา แต่ นะครับ ตัวของ Google มีปลั๊กอินเพิ่มเติม โดยให้เราไปที่ Google นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า Google Chrome Store เอาไว้โหลดโปรแกรมเสริมและปลั๊กอินเสริมของทาง Google นะครับ พิมพ์ไปตามนี้นะครับ Google Chrome Web Store นะครับ คลิกไปหนึ่งครั้ง ครับแล้วก็ให้เราพิมพ์คำว่า auto admit ครับ พิมพ์แบบนี้เลย auto admit แล้วให้เลือกไปตรงนี้ครับ Meet auto admit นะครับ Meet auto admit ตรงที่เป็นรูปคล้ายๆกับลูกศรตรงนี้นะครับ คลิกไปหนึ่งครั้ง แล้วก็เพิ่มใน Chrome กด Add ไปเลยนะครับ รอตัวโปรแกรมมัน install สักครู่นะครับ อ่าโอเคครับ ขึ้นมาละนะครับ ให้เรากดไปที่ตัวคล้ายๆรูปจิ๊กซอว์ตรงนี้นะครับหนึ่งครั้ง แล้วก็กดปักหมุดไว้ครับ เพื่อให้ตัวปลั๊กอินเราขึ้น ตรงส่วนเสริมตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกไปตรงนี้หนึ่งครั้งครับ คลิกซ้ายครับ คลิกซ้ายไปหนึ่งครั้ง แล้วก็กดที่ Option สังเกตดูครับตรงนี้ ให้เราเปลี่ยนคำในช่องว่างนี้นะครับ ให้เป็นคำว่ายอมรับทั้งหมดนะครับ เพราะว่าเวลาเราเข้าตรงนี้เราอีกครั้งนะครับ เราจะต้องกดปุ่มคำว่ายอมรับไหมครับ แล้วก็พิมพ์คำว่ายอมรับทั้งหมดเลยเนาะ อีกครั้งนะครับ ไปตรงนี้ Option เนาะ แล้วก็พิมพ์คำว่ายอมรับหมดเลยนะครับ อ่าโอเคนะครับ พออย่างนี้เสร็จกดกากบาทออกหนึ่งครั้งนะครับ พอเราลงในตัวของส่วนเสริมเรียบร้อยนะครับ ให้เรากดรีหน้าตัว Google Meet ของเราใหม่หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กดเข้าร่วมใหม่นะครับ มันยังคงจะเป็นห้องเดิมนะครับ ยังคงจะเป็นห้องเดิม ทีนี้เราลองกดเข้าร่วมดูครับ จากแหล่งอื่นนะ เห็นไหมครับ ออโต้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปกดยอมรับใดๆทั้งสิ้นนะครับ อันนั้นฝากไว้ด้วยครับส่วนเสริมตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเปิดหน้าส่วนเสริมให้ดู ชื่อตัวนี้เลยครับ Meet Auto Admin ครับ พอลงเสร็จนะครับ ให้ไปเซตค่าเปลี่ยนเป็นคำว่ายอมรับทั้งหมดนะครับ แล้วก็กดรีในส่วนของหน้า Google Meet อีกหนึ่งครั้ง แล้วก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ